นี่โอ้เห็นแล้วเวทนาไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่เวทนาขั้นหยาบหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดก็ยิ่งตื่นเต้นไปอีก ขยับเข้ามาจะไปสัญญาจะไปจำอะไรเนาะก็ไปจำทุกข์จำสุข จำทุกข์กายจำทุกข์ใจจำสุขกายจำสุขใจ ก็มาเห็นว่าเวทสัญญาสักแต่ว่าสัญญาสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ได้ขันเป็นสัญญาคลายขึ้นมาเป็นสัญญาคลาย คลายความยึดมั่นคลายความถือมั่น ในอารมณ์ในความรู้สึก ที่มันมีมันเป็นอยู่ในหน้าอกในความรู้สึกของเรานี่เป็นสัญญาคลาย ถ้าเราเห็นว่าความจำทั้งหมดที่มีในใจของเรานี่จำทุกข์จำสุข จำทั้งหมดจำดีจำไม่ดีก็เป็นสัญญาถ้าเราเห็นว่าสัญญาไม่ใช่ใจใจก็ไม่ใช่สัญญาใจของเราไม่ใช่สัญญา สัญญาก็ไม่ใช่ใจเรียกว่าสัญญาสักแต่ว่าสัญญา สัญญาอนัตตาเขาอยู่ของเขาเขาไม่ได้มีความหมายเรียกว่าสักแต่ว่าสัญญา สักแต่ว่าเวทนาเวทนาไม่ได้มีความหมาย เวทนาสักแต่ว่าเวทนาเวทนาอนัตตา เวทนาอนัตตาคือเวทนานะไม่มีความหมาย สิ่งที่เราหมายนะคือสมมุติแล้วเราถือแล้วก็หลงมา แล้วก็มาถือสัญญาสัญญาก็ไม่ได้เป็นสัญญาจำอะไรจำทุกข์จำสุขที่เกิดขึ้นจากกาย